Oh, gadget!
สาม สอง หนึ่ง อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาอยู่ในช่องของเข้ากล้อง Channel กันนะครับยูฮูมาและวันนี้พวกเราจะมาเล่น เอ่อเซิร์ฟ Murder กันนะครับ ในเซิร์ฟของ Broken Land นะครับ ไม่ได้เซิร์ฟใน Nether Game ครับเพราะว่าเซิร์ฟ Nether Game เป็นไรก็ไม่รู้ผมเข้าไม่ได้ ตอนนี้ผมจะมาเล่นในเซิร์ฟเอ่อ Broken Land ให้ดูครับ และจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เราวันนี้โควิดเริ่มหายเฮ้ยเริ่มหายที่ไหนวะเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นห้าคนโรงเรียนพวกเราน่าอยู่คุณครูใจร้ายทุกคนเฮ้ยไม่ใช่โอ้คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆจะต้องซุกซนเฮ้ยไม่ใช่เว้ยน้องผิดละผมว่ามันน่าจะรอนานแน่เลยไม่นานแล้วเริ่มนับถอยหลังอะเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งไปเลยมาแล้วมาคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยคุณผู้ชมผมลอยได้ผมจะร้องว่าไงคุณผู้ชม I believe I can fly ให้สปาวเอ๊ะเดี๋ยวเอ้ายายแมงมุมมาจากไหนวะโอเคตอนแรกอะเบอร์ได้มีสองตัวแล้วไงวะสองตัวจริงเอ่อให้เบอร์เดอร์มันมีสองตัวจะไม่ทันได้เริ่มเลยเอ้ยน้ำน้ำน้ำอะอะไรวะ What? ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยตายก่อนซะแล้วงงมาก <coughs> ฮารุโตะมาด้วยอุ้ยโซนิกเฮ้ยทั้งโซนิก .exe แล้วก็โซนิกดีเว้ยโซนิกไงโซนิกอ่ะโซนิกโซนิกอ่ะโซนิกไงโซนิกอ่ะไงโซนิกโหแฟนแฟนแฟนของผมเลยนะเนี่ยโซนิกนารุโตะก็มาผมใส่เสื้อเออฟลิปปี้ไม่ได้เสื้อกระตูนแคทแล้วนะครับผมจะเปลี่ยนไปสลับมา อืมโอ้ยบันได พี่เตียง เตียง ฮัลโหลเตียง เตียงเตียง เตียงเตียง เตียงเฮ้ยอย่าร้องดิ มาแล้วคุณผู้ชม ต่อไปเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอก ดูซิว่ามีฆาตกรรมเกิดขึ้นเปล่าโซนิกอยู่ด้วยกันเหรอ โซนิกไม่อยู่ด้วยกันเว้ย .exe กับโซนิกธรรมดา ดูดิ โอ้ย ถ้าเกิดผมแปลเป็นซุปเปอร์ไซย่านะ ทองก่อนเย่ผมได้ผมแย่งทองกับโซนิก .exe ทอง ได้ทอง ปุ๊บ แต่ยังไม่มีฆาตกรรมเกิดขึ้นเลยอ่ะคุณผู้ชม เอ้าแล้วทำไมผมขึ้นไม่ได้ โอเคผมขึ้นได้แล้ว ไอคนนี้ยืม เอ เอฟ เค เหรอคุณผู้ชม แอดมินครับ มีคน เอ เอฟ เค ครับ อ้าวชนะเลย อะไรวะ เกมง่ายจังวะ วิ่งไปวิ่งมาชนะแล้ว เอ๊ะล่วง อืมอันนี้น่าจะเป็นชั้นสี่นะคุณผู้ชม ใช่ปะ ชั้นสี่อ่ะ โอ้ยเบอร์เลยเอ๊ะ โอ้ murder ปิดไฟอีกคุณผู้ชม ผมไม่อยากให้ murder มันปิดไฟเลยในเกมนี้ คือผมอยากเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟ Nether เกมนะโว้ โดนลงไปตายไหมเนี่ยคุณผู้ชม ลงไปตายไหมเนี่ย ลองดูแล้วกันคุณผู้ชม ว้าปะเอ๊ะไม่ตายด้วยคุณผู้ชมโอ้เฮ้มาก เอาทองก่อน เก็บทอง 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 มา อันนี้ชั้นล็อบบี้ ชั้นหนึ่งอุ้ยผมเก็บทองก่อนคุณผู้ชม เก็บทอง หนึ่งอัน มีลิฟต์ด้วยเหรอ โอ้ลิฟต์ก็มีเว้ยเท่เท่เท่มีลิฟต์ ลองลงไปอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม กลับมาที่ชั้นล็อบบี้เลยเหรอคุณผู้ชม ใครรู้ก็บอกผมด้วย มา ขึ้นไปข้างบนดีกว่า เหมือนเป็นลิฟต์จริงอะคุณผู้ชมแต่มันต้องใช้บันได อ๋อ เข้าใจคิดนะคนสร้าง เดี๋ยวนะคุณผู้ชมมันไม่มีชั้นชั้นสี่เลย เอ๊ะ เลขสี่อย่าบอกในชั้นสี่นะคุณผู้ชม อ้าวชั้นสี่เหรอเนี่ยผมคิดว่าเป็นชั้นสาม เล่นน้ำดีกว่าคุณผู้ชม อื้อสนุกจังเลยนี่นี่นายนาย เฮ้ยนินจาเต่าก็มาเล่นด้วยเหรออ่าเป็นไงบ้างเล่น Murder โอ้ข้างล่างศพเพียบเลยคุณผู้ชม มาแล้วคุณผู้ชม โซนิกก็มา เมื่อกี้ผมเห็นนารูโตะด้วย เฮ้ยเอ๊ะทำไมมันหนืดหนืด มันหนืดหนืดนะคุณผู้ชมหนืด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  หนืดหนืด โอเค ผมลองขึ้นไปข้างบนสิครับเพราะว่าข้างบนนี้มันมีฆาตกรรมเกิดขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นป้ายอะไรบางอย่าง เว้ย นี่มีชั้นด้วยเหรอชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ว้าวชั้นสองมีด้วยมีป้ายแบบบอกชั้นด้วยอะ ชั้นสาม ศพระเนวระนาดนั่นไงอีอีดำอีดำเป็นคุณผู้ชมอีดำเนี่ย เดี๋ยวผมเป็นเชอริฟเอง ว้ายตายแล้วตายแล้วเอ้าโห คุณผู้ชมมันวิ่งเร็วจังอ่ะ อ่าคุณผู้ชมต่อต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะเล่น ต่อไป แล้ว คือผมน่าจะชวนน้องมาเล่นด้วยนะครับเพราะว่า น้องผมมี Minecraft อืมเดี๋ยวค่อยชวนน้องมาเล่นแล้วกันเดี๋ยวผมเล่นอันตาตานี้ดีกว่า อ่ะเมื่อจะไปโอเคมาแล้วคุณผู้ชม อืมด่านนี้น่าจะผมที่คิดนะน่าจะเป็นคาวบอยเอ้ย สีช็อกสีลุงเหรอนะ สีช็อกสีลุง น่านะสีช็อกสีลุงคุณผู้ชม โหโคตรเท่เลยแต่ไม่มีแขน น่าเออเออหน่อยคุณผู้ชม เก็บทองเก็บทองเก็บทอง อืมเก็บทองเฮ้ยอีเหลือง อีเหลือง ไอเหลืองมันออกไปแล้วคุณผู้ชม โอ้โหแย่งทองผมอีก อ้าวเฮ้ย ไม่ได้ปิดไฟอีก เฮ้ย อ้าว sheriff ตายแล้วมีคนเป็น sheriff แล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ murder มีกี่ตัว งั้นเข้าแล้วคุณผู้ชม murder มีสองตัวเอ้ยเหมือนเห็นมีใครถือดาบ แต่ไม่มีครับ ใครเจอศพมั้ง หา ทุกคนเห็นคนหนึ่งที่มันเป็นฆาตกรไหมอ่ะ อืมเก็บทองดีกว่า อืม ผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะ Murder มีกี่ตัว Murder มีตัวเอ้ยเดี๋ยว murder มีสองตัว นั่นไงอีดำอีดำเสื้อแดงอีดำลายแดงคุณผู้ชมแม่ค้าคนต่อนั้นต่อตาผมเลยถือดาบฟัน นี่ไงเก็บทองเก็บทองเก็บทองไป เป็นผู้ชายคุณผู้ชม นั่นไงคนนั้นคนนั้นคนนั้นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น มันอยู่ในบ้านหลังนู้นผมจะไม่เข้าไป เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวโดนฆ่าเก็บทองก่อน แต่ murder อีกคนนึงเป็นใครวะ ผมเก็บทองก่อนดีกว่า ขึ้นไปยังไงวะเนี่ย ว้าว sheriff ฆ่า murder เป็นหนึ่งตัวแล้วคุณผู้ชม หืม ไอสีช็อก rainbow นะเออ มาทำอะไรที่นี่หรอ อ๋อ ก็ฉันน่ะมา ก็ฉันมาแอบไง เออ ไม่รู้จักคำว่าแอบเลย เดี๋ยวตบหัวทิ่มเลย โอ้ ขอโทษครับ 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 ไปแล้วไปแล้ว ที่ผมพากย์เองนะครับคุณผู้ชม เอ๊ะ เอ๊ะ ไอหัวดำ หัวดำเป็นหรือเปล่าคุณผู้ชม เอ๊ะ เฮ้ย นั่นไง อีแดง อีแดง ไอเสื้อดำลายแดง เสื้อดำลายแดงคุณผู้ชม ไอคนเนี้ย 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 อันนี้ฮะลงน้ำว่าเราจะติดพิษ ใช่ไหมคุณผู้ชม ลองดูดิ ทำไมผมลงน้ำมันไม่ติดวะ โอ้โห ต่อหน้า ต่อหน้า ต่อหน้ากูเลย ต่อหน้ากูเลย ต่อหน้า ต่อหน้า ไอ้เสื้อดำลายแดงไม่ข้ามต่อหน้า นั่นไง มาแล้ว เสื้อดำลายแดงข้ามต่อหน้าผมเลยอ่ะ โอเค ผมจะเป็นเชอริฟเอง เอ้า ผมฆ่ามันแล้วนะ มันไม่ตายอีก อย่าบอกนะมันหลบคุณผู้ชม เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะไปสอนเอ่อ ทำคลิปเอ่อสอนสอน โหลด สอนโหลดอย่างนี้ เอ่อ สอนโหลดเกม Sonic ดอท อี เอ็กซ์ อี คือมีคนคอมเมนต์มาว่า แจกหน่อย ได้เลย เดี๋ยวผมจะจัดให้ แต่รอ สักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ลาก่อนคุณผู้ชม
โอ้ มันเห็นแบบ มันตัว ที่